เมื่อมีแชมพูลดอาการผมหงอกจากมะกรูดบอระเพ็ดก็ต้องมีครีมนวดที่ใช้คู่กันกับแชมพูมะกรูดบอระเพ็ดเป็นครีมนวดที่เนื้อละมุนมากๆค่ะทุกคน สีก็สวยเป็นสูตรมะกรูดบอระเพ็ดลดอาการผมหงอก นี่คือหัวเชื้อทั้งหมดที่เจ๊จะใช้ทำครีมนวดในวันนี้ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือการต้มน้ำสมุนไพรให้เกิดความร้อน เพราะครีมนวดของเรานั้นต้องใช้อุณหภูมิความร้อนเท่านั้นในการกวน น้ำสมุนไพรก็จะมีบอระเพ็ดหนึ่งลิตร มะกรูดหนึ่งลิตร แล้วก็ตามด้วยอัญชันอีกหนึ่งร้อยกรัม น้ำสะอาดอีกห้าร้อยกรัม เพื่อเจือจางความเข้มข้นของน้ำสมุนไพรที่เราใช้ หลังจากนั้นยกขึ้นตั้งไฟ เมื่อตั้งไฟก็ให้เกิดแค่ความร้อนไม่ต้องรอให้เดือดค่ะทุกคน เมื่อร้อนเราก็ยกลงจากเตาแบบนี้ หลังจากนั้นก็เติมหัวเชื้อที่ทำให้เกิดตัวครีมนวดก็จะเป็นตัว ซี เอส แบบนี้ตามด้วยน้ำมันบริสุทธิ์จากขนแกะแบบนี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ผสมคลุกเคล้าทั้งสองอย่างให้เข้ากันกับน้ำสมุนไพรจนกว่าทุกอย่างจะละลายเข้ากันได้ดี เมื่อละลายเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมทางด้านหัวเชื้ออีกหนึ่งตัว เมื่อกวนเข้ากันดีเจ๊ก็จะทำการเติมตัว ซี เอ็ม ลงไป ตัวนี้จะช่วยให้ครีมนวดของเรากลายเป็นเนื้อครีมนั่นเอง กวนไปเบาๆอย่างเบามือที่สุดค่ะทุกคน การทำครีมนวดต้องเกิดจากความใจเย็นมากๆ เพราะว่าค่อนข้างใช้ระยะเวลา แต่ว่าหัวเชื้อไม่ได้มีอะไรยุ่งยากคือสามารถเติมตามขั้นตอนนี้ได้เลย กวนไปในทางเดียวกันเมื่อเกิดเนื้อครีมแบบนี้แล้ว เราสามารถหยุดกวนได้ หยุดกวน สิบ นาที แล้วกลับมากวนอีก สิบ นาที เราต้องกวนจนกว่าหัวเชื้อของเรานั้นจะคลายความร้อน มันก็จะกลายเป็นเนื้อครีม ถึงค่อยเติมน้ำหอมหรือกันเสียลงไป สำหรับสูตรนี้เจ๊จะไม่เติมน้ำหอมเลย จะใช้เป็นกลิ่นสมุนไพรธรรมชาติล้วนๆ กวนกันเสียให้เข้ากันกับตัวสมุนไพรของเรา ส่วนกันเสียที่เติมลงไปมันก็จะช่วยทำให้ครีมนวดของเรานั้นเก็บได้นาน แล้วก็ยังคงกลิ่นหอมสมุนไพรเหมือนเดิม ปิดทิ้งไว้ข้ามคืนเพื่อให้ครีมนวดของเราเซ็ตตัว เราก็นำมากรอกได้เลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าสีกลิ่นก็คือโคตรละมุนมาก เป็นครีมนวดที่ใช้คู่กันกับตัวแชมพูมะกรูดบอระเพ็ดได้อย่างลงตัวจริงๆ